คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการเข้าไปเล่นเกม selection candy กันค่ะ กดไปที่แอป selection candy กดล็อกอินเข้าไปเลยค่ะ กดตกลง ใส่ด้วยเบอร์โทรศัพท์ที่ลงทะเบียนไว้แล้วก็รหัสผ่าน กด Submit ไปเลย ถ้าใครเคยลงทะเบียนด้วยอีเมลก็ใส่อีเมลแล้วก็รหัสผ่านตามนั้นนะคะ กด Play มาแล้ว ให้เรียงสีแบบนี้นะคะ เรียง3เม็ดเลย ถ้าเราต้องการได้คะแนนสูงๆนะคะ ให้สังเกตที่ชาใช่ไหม เราก็เรียงไปเลยค่ะ เรียง3สี ชาอยู่ตรงนี้อีกละ นี่จะเรียงสีฟ้ามานะคะ เห็นไหมชาระเบิดละ ด้านล่างก็มีชาอีกอ่ะ เอาเขียวไปเลย อ้าว สีแดงตรงนี้เห็นไหมถ้าเราใส่นี้มันจะเป็น5เม็ดอ่ะใส่เข้าไปเห็นไหมมันจะมีลูกบอลของ selection ขึ้นมา อ่ะ เราเขี่ยไปเลยค่ะ นี่มันจะแตกเยอะเลยเห็นไหม ไอ้นี่นี่นี่ไอ้ไม่ทันแล้วสิ เมื่อกี้มันเรียง5นะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อันนี้เราจะต้องมองเลยนะอ่ะ เห็นไหมชาข้างบน ชาข้างบนเราจะกินชานะคะ เราจะเลื่อนสีเขียวขึ้นไปเห็นไหมชาแตกไปแล้ว ชานี้ด้วย อ่ะ เอานี่สีแดงมานี่ ค่ะ นี่มีชาอีก อ่ะ เลื่อนไป เราจะล่องรีบจัดการชาก่อนนะคะ นี่สีดำมาแล้ว ตัวไหนเยอะปะอ่ะ ไม่คิดเยอะละ เอาไปเลยเห็นไหม ถ้าสีดำขึ้นมามันจะเป็นลูกบอล selection เนาะ5 เม็ด 5 เม็ดทุกคนเมื่อกี้ อ่ะ ดูดีๆ ดูดีๆ แม่ปานจะต้องกินชาก่อนนะ อ่ะ เราจะเอาชานี่ก่อน เห็นไหมระเบิดไปแล้ว ทีนี้ก็เอาชาอีก อ่ะ ชาข้างบนนะคะ ชา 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 อ่ะ โอเค นี่ก็ชาอีกไหม เนี่ย ชาตรงนี้อีก นี่ ค่ะ โอเค ไอ้ยา เมื่อกี้5เม็ดมองไม่ทัน อาจจะเอาสีแดงตรงนี้นะคะ เหลืองกระพริบกระพริบเนี่ย เดี๋ยวจะกินเหลืองก่อน นี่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 5เลยเห็นไหมเนี่ย เหลือง1 2 3 4 มานี่เป็น5เนี่ย สีดำขึ้นแล้วเนี่ย สุดปังสุดปังค่ะ ทีนี้เราเล็งหน่อยเห็นชาแล้วเราจะกินชานะคะ เราจะกินชา นี่เห็นกระพริบกระพริบไหมเป็นเหรียญจายาคอย เราจะเอาสีดำเนี่ย ลูกบอล selection ตีสีนี่เลยกระพริบกระพริบเนี่ย แตกหมดกระดานเห็นไหมคะ คะแนนมันจะเยอะนะ นี่ นี่ค่ะ ปกติไม่ได้แค่บอกเทคนิคนี้กับใครนะคะ <laughs> เอาเลยค่ะ ถ้า